ญาติโยมท่านสาธุชน ทั้งหลาย วันนี้เราได้มาประชุมกันณสถานที่นี้เป็นพิเศษ เพราะเป็นวันสำคัญ โดยเฉพาะ ความหมายอันแรกคือเป็นวันหาบ อย่างที่สองก็เป็นวันอาสาฬหบูชา มารวมกันในวันวันนี้ คำว่าวันหาบนั้นเป็นประเพณี ของญาติโยมชาวบ้านแถวนี้ มาทำบุญเลี้ยงพระเป็นพิเศษ สมัยแรกๆมีการหาบกันมาทีเดียว มีข้าวสุกข้าวสาร อะไรต่างๆตามที่มีมาช่วยเหลือวัดเป็นพิเศษก่อนข้าวพรรษา เรียกว่าวันหาบตรงกับวันสิบห้าค่ำ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญก็คือวันอาสาฬหบูชา ดังที่พวกเราทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ดีแล้วว่า เป็นวันที่สมเด็จพระศาสดา ได้ประกาศพระธรรมจักร ทำให้ปัญจวัคคีย์รูปหนึ่ง คือพระโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้มีความสำคัญมากสำหรับพุทธบริษัท คำว่าดวงตาเห็นธรรมหมายถึงการที่รู้สิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงคือรู้ว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา บุคคลใดมองเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ ทำให้บุคคลนั้นกลายจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลอย่างน้อยขั้นพระโสดาบัน พวกเราทั้งหลายเป็นพุทธบริษัท แม้จะไม่มีดวงตาเห็นธรรมถึงขนาดนั้นก็ขอให้มองเห็นว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่เราทุกคนจะมองเห็น และเพราะการที่ไม่มีธรรมะนั่นเองจะทำให้วุ่นวายไปหมด ในส่วนตัวก็ดีในส่วนสังคมก็ดีแม้ในส่วนโลกก็ดี ที่มีความวุ่นวายอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะทุกคนไม่มองเห็นคุณค่าของธรรมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราพุทธบริษัททั้งหลายจำเป็นจะต้องมองให้เห็นว่าธรรมะนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำโลกให้มีความสงบเย็น เราทุกคนเป็นพุทธบริษัท เป็นผู้รับผิดชอบต่อพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธเจ้าได้ฝากพุทธศาสนา กับเราพุทธบริษัททุกคนว่าพุทธศาสนาจะเจริญหรือจะเสื่อมนั้นก็เพราะพุทธบริษัทนั่นเอง ดังนั้นทางวัดนี้จึงมีการจัด ให้เป็นวันพิเศษ วันนี้ให้มีรายการแสดงธรรมะสนทนาธรรมะหรือ อภิปรายธรรมะ ตลอดวันทั้งวันตลอดคืนทั้งคืน ดังนั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่เข้าใจกันดีแล้วอุตส่าห์เดินทางมายังสวนโมกนี้ ขณะนี้เป็นการเริ่มต้นของวันอาสาฬหบูชา ขั้นแรกนี้เราก็ตั้งใจ รำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้เป็นที่พึ่งของเรา เป็นสิ่ง อันเป็นที่พึ่งของเราให้เราก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม ประการแรกนี้ก็คือ รับศีล หลังจากนั้นเราจะมีรายการอื่นๆกันต่อไป ทั้งขอให้ตั้งใจกันสมาทานศีลโบสถวันนี้ควรจะ ดำเนินตามพระอรหันต์ทั้งหลายคือถือศีลโบสถสำหรับอุบาสกอุบาสิกาควรอุทิศสักวันหนึ่ง ให้เป็นการบูชาคุณ แด่พระพุทธเจ้าแด่พระอรหันต์ทั้งหลาย คือถือศีลโบสถ ท่านขอให้ทุกคนควรจะอุทิศชีวิตเป็นพิเศษว่าวันนี้เราอุทิศให้พระพุทธเจ้าให้พระธรรมให้พระสงฆ์ควรจะสละ ความที่เราเคยชิน โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยถือศีลโบสถก็ควรถือศีลโบสถสำหรับวันนี้ต่อไปนี้เราจะรับศีล